จากโกรุ่นตำนานสู่รุ่น รุ่งริ่ง ไม่เน้นเซฟ สู่มุ่งเน้นคอนเทนต์ ในอดีตทั้งเชลซีและแมนยูเป็นทีมที่มีผู้เล่นในตำแหน่งผู้รักษาประตูที่ยอดเยี่ยมมาก สมัยหนึ่งเชลซีเคยมี ทิโบ กูร์ตัว สมัยหนึ่งแมนยูมีเดเคอา ทั้งสองคนแข่งกันเซฟและไว้ใจได้ จากยุคนั้นสู่ยุคนี้ เชลซีจากกุ๊กตัว สู่ซานเชส แมนยูจากเดเคอาสู่โอนาน่า ในตัวของซานเชสนั้น มีข้อผิดพลาดในนัดล่าสุดในนัดที่เชลซีพบแมนซิตี้ซานเชสพยายามวิ่งออกไป ตัดบอลทำยึกทำยักษ์สุดท้าย ออกไปทำไมก็ไม่รู้โดนฮาแลนด์ชิปข้ามหัวสบาย นี่คือของฝั่งเชลซี ในส่วนของฝั่งของแมนยู มี content creator อย่าง โอนาน่า นัดที่เจอไบรตัน ล้มตัวรับบอล เหมือนจะไม่มีอะไรรับกระชอกโดนนักเตะไบรตันยิงเฉยเลย เป็นการที่อับอายมาก และนัดล่าสุดที่เจอฟูแล่ม อันนี้มีคนช่วยชีวิตไว้แต่ โอนาน่าเซฟด้วยสายตา เองไม่คิดจะพุ่งไปตัดเกมบ้างเหรอตัดบอลออก จากลูกเตะมุมบ้างเหรอ เองเซฟด้วยสายตาเลย ถ้าไม่มีคอยเยอร์ก็เองก็ content creator อีกคนหนึ่งในมุมมองของเชลซีที่เชลซีมีซานเชส
คุณคิดว่า อืม
ในมุมมองของแมนยูที่แมนยูมีโอนาน่า คุณคิดว่าสองคนนี้ ใครหนักกว่ากัน ระหว่าง ซานเชสกับโอนาน่า ซานเชสกด1โอนาน่ากด2ใครหนักกว่ากัน ในส่วนของผมแล้ว พอๆกันทั้งคู่ เปลี่ยนโกเถอะนะ โดยเฉพาะผมเป็นแฟนแมนยู โอนาน่าพักได้พัก เบาได้เบา จังหวะไหนควรตัดก็ควรตัดจังหวะไหนควรปัดก็ควรปัด จังหวะไหนควรรับก็ควรรับนะ เองต้องมั่นใจนะ เองพื้นฐานเองไม่ค่อยดีเลย ใช้เท้าดีแต่พื้นฐานการรับบอลเองไม่ค่อยดีเลย โอนาน่า ถ้าชอบก็กดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับมีน้อยแมนยู